สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้า สายการบินสัญชาติไทย ติดอันดับตรงต่อเวลาที่สุดในโลก เปิดผลการจัดอันดับสายการบินที่ตรงต่อเวลาที่สุดในโลกในเดือนกันยายน บางกอกแอร์เวย์ ไทยแอร์เอเชีย ไทยไลออน ติดท็อป 20 พรึบ เดือนตุลาคมแผ่ว ร่วงติดท็อป 50 แทน รายงานข่าวจาก OAG ระบุว่าบริษัทผู้ให้บริการด้านข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเผยแพร่ข้อมูลในหัวข้อสายการบินที่ตรงต่อเวลามากที่สุดในโลก ประจำเดือนตุลาคม 2565 พบว่ามีสายการบินของประเทศไทยติดอันดับ 1 ใน 50 สายการบินที่ตรงต่อเวลาที่สุดในโลก โดย 5 อันดับแรกได้แก่ อันดับที่ 1 สายการบินฟูจิดรีมแอร์ไลน์จากประเทศญี่ปุ่น อันดับที่ 2 สายการบินโอมานแอร์จากประเทศโอมาน อันดับที่ 3 สายการบินหลานเหมยแอร์ไลน์จากประเทศกัมพูชา อันดับที่ 4 สายการบินการูด้าอินโดนีเซียจากประเทศอินโดนีเซีย และอันดับที่ 5 สายการบินโซลซีดจากประเทศญี่ปุ่น ส่วนสายการบินจากประเทศไทยพบว่าติดอันดับที่ 1 ถึง 50 จำนวน 2 สายการบิน คืออันดับที่ 24 สายการบินไทยแอร์เอเชีย ถึงปลายทางตรงต่อเวลา คิดเป็นสัดส่วน 86.5% และอันดับที่ 48 สายการบินไทยไลออนแอร์ถึงปลายทางตรงต่อเวลาคิดเป็นสัดส่วน 82.5% ขณะที่เดือนกันยายน 2565 ข้อมูลจาก OAG ระบุว่าสายการบินในประเทศไทยมีอัตราตรงต่อเวลาที่น่าประทับใจ โดยสายการบินบางกอกแอร์เวย์สติดอันดับที่ 3 ของสายการบินที่ตรงต่อเวลามากที่สุด ถึงปลายทางตรงต่อเวลาคิดเป็นสัดส่วน 96.6% ส่วนสายการบินไทยแอร์เอเชียติดอันดับที่ 8 ถึงปลายทางตรงต่อเวลาคิดเป็นสัดส่วน 93.4% ตามมาด้วยสายการบินไทยไลออนแอร์ในอันดับที่ 12 ถึงปลายทางตรงต่อเวลาคิดเป็นสัดส่วน 89.3% และสายการบินไทยสมายล์แอร์เวย์สติดอันดับที่ 20 ถึงปลายทางตรงต่อเวลาคิดเป็นสัดส่วน 86.6% ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความชื่นชมยินดีนะครับจากต่างประเทศที่ได้รับการจัดอันดับนะครับให้ประเทศไทยนั้นมีสายการบินที่ตรงต่อเวลาติดอันดับ 1 ใน 50 ของโลกนะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันไทยจีนเร่งผลักดันรถไฟความเร็วสูงจับมือสัญญากันเชื่อมต่อเส้นทางรถไฟความเร็วสูงจีนไปสิงคโปร์คุนหมิงโดยเร็ว ไทยจีนเร่งผลักดันรถไฟความเร็วสูง จับมือสัญญากันเชื่อมต่อเส้นทางรถไฟความเร็วสูง ไทยจีนไปสิงคโปร์คุนหมิงโดยเร็วมั่นใจช่วยเชื่อมโยงการคมนาคมระหว่างภูมิภาคอย่างไร้รอยต่อ นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการร่วมเพื่อความร่วมมือด้านรถไฟระหว่างไทยจีน ครั้งที่ 30 ร่วมกับนายหลิน เนียนซิว รองประธานคณะกรรมการพัฒนาและปฏิรูปแห่งชาติสาธารณรัฐประชาชนจีน ว่าการประชุมคณะกรรมการร่วมเพื่อความร่วมมือด้านรถไฟระหว่างประเทศไทยและจีนครั้งที่ 30 นี้ ถือเป็นการก้าวที่สำคัญ การเพิ่มขีดความสามารถและศักยภาพ ระบบโลจิสติกส์ในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงในอนาคต โดยกระทรวงคมนาคมได้ให้ความสำคัญของการเชื่อมโยงโครงการรถไฟความเร็วสูงระหว่างประเทศไทยและจีน และการเชื่อมโยงโครงข่ายทางรถไฟไทย ลาว จีน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาในระดับอนุภูมิภาคและภูมิภาคที่ยั่งยืน รวมถึงเพื่อผลักดันการดำเนินการโครงการรถไฟความเร็วสูงระหว่างไทยจีนให้มีความคืบหน้า โดยในที่ประชุมข้อสรุปประกอบด้วย 1. ทางฝ่ายจีนได้รับทราบว่าโครงการระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพมหานครนครราชสีมา งานโยธาส่วนใหญ่ได้เริ่มดำเนินการแล้ว โดยทั้งสองฝ่ายจะก่อสร้างได้ตามแผนงาน 2. ทั้งสองฝ่ายได้เห็นชอบที่จะดำเนินการความร่วมมือโครงการระยะที่ 2 ช่วงนครราชสีมา หนองคาย ภายใต้กฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องของไทย โดยฝ่ายไทยได้นำเสนอความก้าวหน้าและแผนการดำเนินการโครงการระยะที่ 2 วงเล็บนครราชสีมาหนองคาย ซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินการออกแบบรายละเอียดงานโยธาแล้วเสร็จ 3. ทั้งสองฝ่ายยังได้หารือเกี่ยวข้องกับการเชื่อมโยงเส้นทางรถไฟระหว่างหนองคายเวียงจันทร์และเห็นชอบว่าควรให้มีการประชุมไตรภาคีระหว่างไทยลาวและจีนในทุกระดับด้วยคำนึงถึงกำหนดการที่เหมาะสมสำหรับทั้ง3ฝ่ายเป็นสำคัญเพื่อหารือเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการลดอุปสรรคและค่าใช้จ่ายในการดำเนินการการอำนวยความสะดวกด้านของโลจิสติกส์และการขนส่งระหว่าง3ประเทศอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน 4. ทั้งสองฝ่ายหารือเกี่ยวกับแผนการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงใหม่ฝ่ายไทยแจ้งว่าอยู่ระหว่างศึกษาความเหมาะสมของการสร้างสะพานรถไฟและรถยนต์แห่งใหม่ภายหลังจากการศึกษาความเหมาะสมแล้วเสร็จฝ่ายไทยจะเริ่มออกแบบรายละเอียดต่อไปโดยทั้งสองฝ่ายเห็นควรให้มีการเชื่อมต่อทางรถไฟ เส้นทางสิงคโปร์คุนหมิงโดยเร็ว โดยเฉพาะการเชื่อมต่อโครงข่ายระหว่างไทยลาวจีน และ 5. ทั้งสองฝ่ายเน้นย้ำถึงความสำคัญของการอำนวยความสะดวกในการขนส่งสินค้าที่ด่านตรวจชายแดน และเสนอให้มีความพยายามดำเนินการให้มีการขนส่งสินค้าได้อย่างราบรื่นยิ่งขึ้น โดยเฉพาะสินค้าประเภทเน่าเสียง่าย ทั้งนี้ ทั้งสองฝ่ายได้เห็นชอบกำหนดให้มีการประชุมคณะกรรมการร่วมครั้งที่ 31 ภายหลัง การประชุมไตรภาคีระหว่างไทยลาวและจีน เกี่ยวกับโครงการรถไฟฟ้าเชื่อมต่อระหว่างหนองคายและเวียงจันทน์ต่อไป เพื่อให้เกิดการพัฒนาความเชื่อมโยง ระบบรางระหว่างภูมิภาค อย่างเป็นรูปธรรม อันจะนำมาสู่ประโยชน์ในการขยายตัวทางเศรษฐกิจของภูมิภาคอย่างมั่งคั่ง มั่นคง และยั่งยืน ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความน่ายินดีนะครับที่ประเทศไทยนั้นจะก้าวสู่ประเทศที่มีการขนส่งทางโลจิสติกนะครับที่เชื่อมโยงระหว่าง จีน ลาว ไทย แล้วก็ไปสู่สิงคโปร์นะครับ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ โหมแผน EEC พัฒนาบุคลากร 475,688 ตำแหน่ง ทิพานันโชว์แผน รัฐบาลเดินหน้าพัฒนาบุคลากรในพื้นที่ EEC กว่า 475,688 ตำแหน่ง มุ่งสร้างคนสร้างงาน สร้างอาชีพให้นักศึกษาจบใหม่ ประชาชนมั่นคง มีรายได้สูง พร้อมผลักดันความร่วมมือ 941 สถาบันการศึกษาทั่วประเทศ พัฒนาหลักสูตรรองรับอุตสาหกรรมเป้าหมาย 17 ตุลาคม 2565 นางสาวทิพนันสิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า รัฐบาลได้มีการผลักดันโครงการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ภาคตะวันออกหรือ EEC อย่างจริงจัง ยกระดับความสามารถในการแข่งขันของภาคการผลิตและการบริการ บนฐานของเทคโนโลยีสมัยใหม่และนวัตกรรมทั้งนี้ได้มีการเตรียมกำลังคนเพื่อทำงานในพื้นที่ EEC โดยสถาบันการศึกษาผลิตคนเน้นที่ศักยภาพตามความต้องการของสถานประกอบการ เพื่อให้เยาวชนและประชาชนมีงานทำมีรายได้สูงด้วยความสามารถซึ่งเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2561 นางสาวทิพานันยังกล่าวอีกว่ารัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้วางแนวทางเรื่องของการพัฒนาบุคลากรให้ตรงตามความต้องการไว้แล้ว โดยแบ่งเป็น 2 รูปแบบได้แก่ 1. EEC Model Type A ให้สถานศึกษาจัดการศึกษาหลักสูตรที่ได้รับปริญญาหรือดีกรี หรือประกาศนียบัตร วิชาชีพหรือปวส เน้นการดำเนินการร่วมกันระหว่างสถานศึกษาและสถานประกอบการ เพื่อให้ตรงตามความต้องการและได้อัตราค่าจ้างที่สูงกว่าปกติ 2. EEC Model Type B เป็นการจัดการฝึกอบรมหลักสูตรระยะสั้นไม่มีปริญญา เพื่อพัฒนาบุคลากรแบบเร่งด่วน โดยสถาบันการศึกษาและสถานประกอบการร่วมกันออกแบบหลักสูตร โดยมุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรในอุตสาหกรรม หรือชั้นปีสุดท้ายของการศึกษาในระบบ หรือประชาชนทั่วไป ให้มีความรู้และทักษะที่มีความสามารถทำงานในอุตสาหกรรมเป้าหมายได้ทันที นางสาวทิพนันท์สิริชนะ กล่าวว่า EEC ได้คาดการณ์เรื่องความต้องการบุคลากรไว้ว่า เมื่อโครงการสำเร็จลุล่วง จะมีสถานประกอบการที่ต้องการแรงงานในระดับอาชีวศึกษา 377 แห่ง และระดับอุดมศึกษา 277 แห่ง รัฐบาลจึงเดินหน้าผลักดันสำรวจความร่วมมือจากสถานศึกษา สถาบันการศึกษาให้เข้าร่วมเพื่อพัฒนาบุคลากรให้เหมาะสมกับอุตสาหกรรมเป้าหมาย รวมกว่า 941 แห่ง โดยแบ่งเป็นทั้งในพื้นที่ EEC และนอกพื้นที่ EEC โดยพื้นที่ EEC นั้นตั้งแต่ระดับโรงเรียน 847 แห่ง อาชีวศึกษา 17 แห่ง มหาวิทยาลัย 7 แห่ง ส่วนเครือข่ายสถาบันศึกษานอกพื้นที่ EEC ได้แก่ อาชีวศึกษา 61 แห่ง มหาวิทยาลัย 9 แห่ง หน่วยงานภาครัฐ 14 แห่ง ที่จะสามารถรองรับและส่งเสริมหลักสูตรในอนาคตได้ นอกจากเรื่องของสถาบันการศึกษา ยังมีในส่วนขององค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นใน 3 จังหวัดคือฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยองได้แก่เทศบาล 111 แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล 161 แห่ง ที่จะสามารถเข้าร่วมในการพัฒนาบุคลากรด้วย ในเบื้องต้น ประมาณการความต้องการบุคลากรในพื้นที่ EEC อยู่ที่ 475,688 อัตรา อาทิเช่น อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดี และท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ 16,920 ตำแหน่ง อุตสาหกรรมหุ่นยนต์ 37,526 ตำแหน่ง อุตสาหกรรมดิจิตอล 116,222 ตำแหน่ง อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ 58,228 ตำแหน่ง อุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจร 11,538 ตำแหน่ง อุตสาหกรรมพาณิชย์นาวี 14,630 ตำแหน่ง อุตสาหกรรมยานยนต์แห่งอนาคต 53,738 ตำแหน่ง อุตสาหกรรมการบินและโลจิสติกส์ 166,992 ตำแหน่ง โดยแบ่งเป็นระดับอาชีวศึกษา 253,114 ตำแหน่ง ระดับปริญญาตรี 214,070 ตำแหน่ง และระดับปริญญาโทและเอก 8,610 ตำแหน่ง นางสาวทิพนันยังกล่าวอีกว่า ตัวเลขการพัฒนาบุคลากร 470,000 ตำแหน่งนั้น ต้องอาศัยความร่วมมือ รวมถึงการเปลี่ยนระบบและโครงสร้างการศึกษาให้ทันสมัย ทันต่อความต้องการของธุรกิจในอนาคต ซึ่งบางส่วนได้พัฒนาไว้บ้างแล้ว และเริ่มมีการเรียนตามหลักสูตรทั้งไทป์ A และไทป์ B ในระยะการทดลองซึ่งสำเร็จไปด้วยดีรวม 16,007 คน รัฐบาลจึงได้เร่งบูรณาการความร่วมมือให้มีความสำเร็จเพิ่มขึ้น โดยมีกระทรวงแรงงาน กระทรวงการศึกษาธิการ และกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และวิจัยนวัตกรรม ผนึกกับเอกชน ในการพัฒนาบุคลากร ตามแผนการผลิตคนเพื่อรองรับความต้องการดังกล่าว เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาการว่างงานในภาพรวม ในอนาคตเชื่อว่าเมื่อมีการลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ ก็จะมีการขยายความต้องการมากขึ้นอย่างยั่งยืน และจะทำให้ประเทศไทยพัฒนาก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มุ่งมั่นที่จะวางรากฐานในการสร้างคน สร้างงาน และสร้างอนาคตให้กับคนไทย ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการพัฒนา แต่ทั้งหมดก็เพื่อพี่น้องประชาชนและนักศึกษาจบใหม่ ได้มีงานทำ มีอนาคตที่สดใส มีรายได้สูง และมั่นคง นางสาวทิพนันกล่าว ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นแผนที่จะทำให้ประเทศไทยนั้นพัฒนาก้าวหน้านะครับ และการสร้างงานสร้างคนนะครับ เพื่ออนาคตของประเทศไทยที่สวยงามนะครับ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ